ชนะเราแค่คนเดียว เรากดดันจนแพ้ไปแล้ว
เครียดอะไรอ่ะ
Take your mark.
รายการ
ไอ้ไอ้
182 ชุด
ไอ้
3 ช่องว่าย
ไอ้
1 วิรัญยุภา 2 ณัฐมน 3 อมราพร 4 ณัฐมน 5 อชิรยา
ไอ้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 
และ 6 อายาพัฒน์
โอเคที่2
Take your mark.
รายการ 182 ชุด 4 ช่องว่าย 1 อุ่นทิพย์ 2 สมิตา 3 สิริยากร 4